สวัสดีค่ะพบกับรายการ Sing za บ้าสัตว์ รายการเพลงนะคะที่จะนำมาสร้างสรรค์ให้เป็นเกมโชว์ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้หัวเราะกันเช่นเคยค่ะแล้ววันนี้นะคะพบกับพิธีกรสุดอารมณ์ดีพิมพ์พิมพิชาวาดไทยสงค่ะ และแขกรับเชิญใน อี พี นี้เขาเป็นสองหนุ่มหล่อ บอกเลยว่าตอนที่เขาโชว์คอนเสิร์ตเนี่ย entertain คนดูแบบสุดยอดอะ fulfill นะและตอนนี้เขาก็อยู่ในรายการเราแล้ว ninety-eight percent โอ้ตอนนี้รู้สึกแบบตื่นเต้นขนลุกมากเพราะว่าอุ้ยเราได้ใกล้ชิดกับศิลปินนะ
ครับผม
ล้มครับพี่โทษครับนั่งต่อทางบ้านนิดนึงค่ะ
โอเคครับก็
กลัววะ
สวัสดีครับพวกเรา Ninety Percent ครับเซฟครับร้องนำครับ
เราในเปอร์เซ็นต์ครับ นานมือกีตาร์ครับผม
ครับผม
โอ้ เลิศมากเลยยัง
ยังยังยัง
รีบเหลือเกินวันนี้แล้วอยากจะถามว่าอะไรนะ
ช็อตแรงมาก ช็อตแรงเกิน
มากเลยยัง
ยังยัง
นะรู้ไหมว่าวันนี้เราจะพามาทำอะไร
รู้ฮะไม่รู้ครับ
เอ อจะพามาเล่นเกม
อ่าได้ครับ
อ่าถามก่อนดีกว่า
ครับผมว่าไงฮะ
อ่าครับผม
ว่าในเรื่องของการฟังเพลงเงี้ย
ครับผม
ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ตัวเองเท่าไหร่
เอ่อจริงๆต้อง
ninety-eight ไม่เอานะตอบเป็นชื่อวงไม่เอานะค่ะที่บอก
มันรู้จะรู้ ก็จริงๆแล้วเรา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 ไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นคนร้องเพลงเพราะเนาะถ้าถ้าเอาจริงก็วางไว้แบบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พอเพราะว่าจริงๆเรารู้สึกว่าเราเป็นคนสนุกกับการร้องเพลงมากกว่าไม่ได้รู้สึกว่า
อ่า
ร้องเพลงเพราะร้องเพลงเพี้ยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เราไม่ได้รู้สึกแบบนั้น
แล้วพี่นันล่ะ
ก็ชอบครับชอบ
เต็มร้อยเท่าไหร่
สัก
มึงนับพวกนี้ถึงเสร็จอ่ะ
น่าจะประมาณเจ็ด
อ่าเต็มเต็มร้อย
เจ็ด
เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อ๋อเจ็ดเปอร์เซ็นต์ด้วยนี่น้อยมาก
ครับ
น้อยมากอ่ะไม่เป็นไร
โอเคครับ
แต่ถือว่าสองคนนี้ทั้งเล่นตีทั้งร้องเพลงทั้งชอบฟังเพลงแบบนี้
ครับผม อืม
เหมาะมากๆเดี๋ยววันนี้พามาเล่นเกมจอยๆนะอยากรู้กติกาหรือยัง
อืม ได้ครับลองดูครับ อยากรู้แล้วครับ
ถ้าอยากรู้แล้วไปรับชมกติกากันเลยค่ะ
ไปดูเลย
และกติกาของเรามีอยู่ว่าเกมนี้จะให้ผู้เล่นเวียนกันออกมาใบ้ ซึ่งคนที่ใบ้จะต้องร้องทำนองเพลงจากโจทย์ที่ได้จากพิธีกรด้วยเสียงสัตว์ที่สุ่มได้ โดยแต่ละครั้งพิธีกรจะเป็นคนสุ่มเสียงสัตว์ให้ผู้ที่ใบ้หนึ่งคนต่อหนึ่งเสียง เมื่อผู้ที่ใบ้ใบ้เสร็จ ผู้ทายจะต้องแย่งกันกดปุ่มเพื่อตอบว่าเพลงที่ใบ้นั้นคือเพลงอะไร ภายใน ห้า วินาที หากกดปุ่มแล้วต้องตอบเลยในทันที และถ้าหากไม่มีใครตอบได้ ก็จะไม่ได้คะแนนทั้งผู้ที่ใบ้และผู้ที่ทาย แต่ถ้าหากคนที่ทายตอบถูกก็จะได้คะแนนทั้งคู่ คือผู้ที่ใบ้และคนที่ทาย คนละหนึ่งคะแนน ส่วนคนที่ได้คะแนนน้อยที่สุดไม่ต้องเสียใจไปค่ะ ทางเรามีบทลงโทษให้แน่นอนค่ะ ซึ่งใน อี พี นี้บทลงโทษของเราก็คือ สกังปล่อยกลิ่น
เป็นไงบ้าง ninety percent เมื่อกี้ได้ดูกติกาไปรู้สึกว่ายากไหม
จริงๆรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ย
เฮ้
เล่นยากเองเยอะแล้ว
ซ้ำอีกแล้วมุกซ้ำ
รู้สึกว่าเอ้ยมันมันท้าทายดีจริงๆพวกเราไม่ค่อยมีเวลาว่างมาเล่นอะไรเยอะ ไม่หมายถึงว่าเราไม่ค่อยแบบว่าได้เล่นเกมอะไรแบบนี้ด้วยกันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีวันนี้มีน้องๆมาเล่นด้วยกัน
แล้วหมวดหมู่เพลงใน อี พี นี้นะคะเห็น ninety percent แบบอินเตอร์ขนาดนี้แล้วหมวดหมู่ของเราคือเพลงลูกทุ่ง
ดีฮะดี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 
ก็มาดูกันว่าเหมือนที่พี่เขาบอกว่าเขาแบบชอบมนต์แคน
ครับผม
วันนี้แหละ เจอเลย อุ้ย กระดอง
หมอนวดหน่อยครับผม
แต่เกมนี้เราจะให้เล่นสองคนไม่ได้
อ่า
เราก็เลยหาเพื่อนมาเล่นกับพี่เซฟอ่ะแขกรับเชิญกิตติมศักดิ์
backup backup
backup หรอคือคุณเป็น backup ให้กับ ninety percent ด้วย
วงอื่น
เอ้าช็อตเลยทีนี้ตำแหน่งอะไรตำแหน่งอะไร
อ่ามือกีตาร์คนที่สอง
เฮ้ย ตะกุกตะกัก เข้าใจว่าคุณตื่นเต้นวันนี้คุณต้องแบบเหมือนสามคนในวงคุณเงี้ยจากที่เคยเห็นหน้าค่าตา ให้กำลังใจเป็นกำลังใจวันนี้แข่งกันนะ เอออารวมพลังก่อนดีกว่า หนึ่งสองเฮ้ ถ้าพร้อมแล้วสุ่มเลยค่ะนกหรือเปล่าเอออาจจะเป็นแบบในเรื่องของการชอบใครกันได้เขาเรียกว่านก ว้าว เดี๋ยวเราจะให้ฟังเพลงก่อน
โอเคครับได้
แล้วเดี๋ยวเขาจะใบ้ไปเป็นเสียงงู คุณต้องตับตาดู react เขานะ
จับตานะจับตา
ถ้ารู้คำตอบปุ๊บวิ่งออกมากดปั๊บไม่มีเอออะตอบได้เลยถ้าไม่มั่นใจ นั่งอะไรไม่ได้ เสียงงูในเพลงลูกทุ่งของนิ้งเริ่มค่ะ
ฟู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  ฟู ฟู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 
โอ้ยรู้เลยชัดมาก
ฟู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  ฟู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 
ไป ตอบตอบเลย
คุณพลา
เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง พี่คุณรู้ได้ไงอ่ะ
วันนี้มากะชนะนะเนี่ย
เออกูถาม กูถามมารู้ได้ไง ตอบไม่ตอบคำถาม
ย้อนบุญพลาเด้เนาะพาเฮามาพบพ่อ
ย้อนบุญพลา แน่นอน
เรียกซิ่วหน่อยครับผม
คาดหวังไหมว่าจะได้เสียงอะไรทีโน่
เสียงแมวค่ะ
เสียงแมวน่ารักมากพร้อมนะ
พร้อม
สุ่มเลยค่ะจะได้เสียงแมวไหมจะน่ารักเหมือนตัวเองไหมหรือตัวเองไม่น่ารักก็เลยได้เสียงลิง
แนวนี้ดอกที่
แมวเหมือนกันแต่เป็นช้าง
มันเหมือนแมวตรงไหนวะ โอ้ย จะกะว่า
และเสียงช้างในหมวดเพลงลูกทุ่งของพี่โน่เริ่มเลยค่ะ
เป็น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 
ชัดมากเมโลดี้แบบ
เป็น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  ตอบสิ
ห้า สี่
ลองดูลองดูลองดู
สาม ตอบค่ะคุณนัน
นอนกอดคนนอกใจ
เกือบถูกอ่ะเกือบถูกยังผิดอยู่ยังผิดอยู่
เอาดิอะไร
อะไรเขาที่ออกเลย
สี่สาม
ตอบก่อนตอบก่อนถูกไม่ถูกว่า
สอง
ก็คนนอกใจครับผม
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
บ่ได้โดนหลอกแต่ถูกนอกใจ จับบ่ได้ แต่ใจมันรู้
ศิลปินวงนี้คือเขารักกันนะ
ไม่กูขโมยมันต่อ
แล้วเมื่อกี้แบบเหมือนไม่รีบแล้วนะได้ประมาณดู ลองดูกันแล้วกัน
ลองดูลองดูลองดู
สาม คาดหวังไหมว่าแบบเออจะได้เสียงอะไรเหมือนคนอื่นเขาไหมหรือยังไง
เอออยากได้เสียงที่แบบว่ามันเป็นแบบว่าอะไรที่มันง่ายๆแบบเป็นสัตว์พื้นบ้านอยู่แล้ว
เช่น
มังกร
อ่ะมังกรแบบพื้นบ้านแล้วล่าสุดพร้อมนะ
ได้มาลองดู
เลยดีกว่าค่ะส้มจะรู้ว่ามังกรน่ะมันจะมีไหมนะคะรอดู อะไรที่มีอยากได้อยากได้มังกรกุ้ง
อุ้ยโอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่ได้
ทีมงานของเพลงค่ะ
นะ บอกเลยนะ จำไม่ได้เลย
และเสียงลิงในหมวดเพลงลูกทุ่งของพี่เซฟเริ่มเลยค่ะ
เจี๊ยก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  เจี๊ยกเจี๊ยก
เฮ้ย
เจี๊ยก
เฮ้ย
เจี๊ยก
ไอ้นี่มา
เจี๊ยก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 
ห้า
เจี๊ยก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 
สี่
เจี๊ยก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 
ไม่มึงเต้นไม่ตอบกันแล้วเริ่มหมดเวลา
ไม่ไม่ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้คะแนนทั้งคู่เลยแต่อยากรู้ว่าเต้นได้ร้องได้ มึงไม่ออกมาก่อน
ไม่รู้จักชื่อเพลง
ไม่เป็นไรเฉลยเลยแล้วกันชื่อเพลงก็คือฐานะอะไรก็ได้
ฐานะผู้ร้ายขอเข้ามอบตัวฐานะรองเท้าเดินก้าวไปด้วยกัน
อยากได้เสียงอะไรเป็นพิเศษไหมของศิลปินคนนี้
เสียงอะไรก็ได้
อ่าก็มารอดูกันว่าจะได้เสียงอะไร สุ่มเลยค่ะก็จะดูว่าเขาอยากได้เสียงอะไรก็ได้เพราะเขาเป็นคนชิว
ๆนั่งชิงของ
ๆและเสียงเป็ดค่ะ
ว้าว
ทีมงานขอเพลงค่ะเฮ้ยมีเขามีตัวอะไรเงี้ย เออ
เฮ้ยอย่านิ่งเป้าอย่านิ่งเป้า
เฮ้ย
เฮ้ยได้เลยเหรอ
ไปไป พร้อมนะ
ได้ครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เสียงเป็ดของพี่นันในหมวดเพลงลูกทุ่งเริ่มเลยค่ะ
กาบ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 
เฮ้ยเฮ้ยตอบค่ะ
ปูนีปิปี้ครับ
เป็นคำตอบที่
ถูกต้อง
กลับไปยกกลับบ้านแล้ว
หนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปีอีปี
ถ้าพร้อมแล้วสุ่มเลยค่ะ อาจจะยังง่วงอยู่นะทั้งแขกรับเชิญพิธีกรทั้งแล้วแต่ไม่เป็นไร มาเฮ้ยนกว่า ได้นกไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าพร้อมแล้วเสียงนกของอ้ำในหมวดเพลงลูกทุ่งเริ่มเลยค่ะ
จีบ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 
เฮ้ยเฮ้ยจีบสูสียังไง
คอแห้ง
เฮ้ยเป็นคำตอบที่
เฮ้ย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 
พรุ่งนี้สมา
ถูกครับ
คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้
เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้พี่เซฟพี่นันมาที่เปอร์เซ็นต์
ผมบอกว่ารอบแรกนี่เหมือนแบบว่าเป็นการอุ่นเครื่องเฉยๆเป็นเหมือนการเช็คของซึ่งทำให้รู้ว่ากูไม่มีอะไรมาเลยวันนี้
แล้วพี่นันล่ะ
ดีนะดี
ถึงทั้งเนี้ย
รอบนี้แก้ตัวนะ
ได้ครับ
ใครที่แบบอยู่งี้ปุ๊บอาจจะแบบคดีพลิกอย่างนี้ได้ เวลาดูกันอ่ะนิ่งมา สุ่มเลยไม่ต้องเสียเวลาคุยกันที่อื่น คุยกันที่อื่น
มันตกแขกครับผม
เสียงเป็นเสียงหมา หมา
อะไรให้แล้ว
และเสียงหมาในหมวดเพลงลูกทุ่งของนิ้งเริ่มเลยค่ะ
ห้อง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 
เฮ้ย ไวมากเลยอ่ะไวมากต่อต่อ เร็ว แล้วมึงไม่ได้มึงออกมา
ต้องต้องนั่งอะรู้
นี่นี่
เป็นคำตอบที่
จุกา
เราก็เลยละหนึ่งคะแนน
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
ไม่เมื่อกี้ ไม่ได้แล้วมึงออกมา อันดับแรกอะ
คือมั่นใจด้วยนะเราจะกด
เดี๋ยวไป และเสียงคือหมาเหมือนกันโอ้
สบาย
อ่ะพร้อมนะ และเสียงหมาในหมวดเพลงลูกทุ่งของทีโน่เริ่มเลยค่ะ
ฮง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 
เฮ้ย
ฮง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 
เฮ้ย
ฮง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 
เฮ้ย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 สรุปใครได้
ผมได้ผมได้
คุณอยากตอบก็คุณตอบเลยอะ
ผู้สาวขาเลาะ
อะไรวะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เอาจริงกันวะ
ซ้อมบังอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขา
ลงลงลงจบไม่น่าเลยกูไม่น่า
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว เสียงลิงค่ะ ทีมงานขอเพลงค่ะเฮ้ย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 
ไม่ไม่รู้
เฮ้ยดูเขามันเฮ้ย
อุ้ยไปตอบเลยไม่ใช่กูไม่ใช่
มึง
ทางนี้
ข้ามไม่ไหวขำเหมือนกัน
พิธีกรไม่เอาอะไรเลย
เมื่อกี้ว่าไงสำหรับเพื่อนตัวเองพี่นัน
ผมรู้เลยว่ามีผู้ชายอยู่สี่คน
เฮ้ย
เออ สี่คนไง
ถ้าพร้อมแล้วเสียงลิงของพี่เซฟในหมวดเพลงลูกทุ่งเริ่มเลยค่ะ
เจี๊ยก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 
เฮ้ย
เจี๊ยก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 
ชื่อเพลงว่า
แสดงใบหล่อนิวคันที่
ตอบชื่อวงด้วยมั่นใจไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นเป็นคำตอบที่
ถูกต้องแล้วเหรอ
เป็นสปอยท่าด้วยอ่ะ
เออ
โดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ ไม่มีใครลงมามีเรามา
อ่ะลองร้องจริงได้ไหมพี่เซฟสักท่อนหนึ่งสามสองหนึ่ง
มันเช้า
อ๋อมันเช้าอยู่
มันเช้า
เดี๋ยวพิมพ์ร้องให้พี่เซฟเต้น
โอเค
โดนัท
ไม่ใช่ถูกกับถูกนะแต่ข้อข้อ
ไปเออคะแนน
เฮ้ย
ฮะ
ถูกแล้ว
เอาเหรอ
ถูกแล้ว
ถูกน้อยมันเช้าไป มันเช้าไป
พร้อมนะพี่นัน สุ่มเลยค่ะ จบวันนี้กูก็มาหัวเราะเรื่องอะไรอย่างเงี้ยชีวิตอะ เสียงแม่คือ กา
ไม่ยากไม่ยาก
ยัง ทีมงานเปิดเพลงค่ะ เฮ้ยไม่ดูเนื้อว่ะ
ไม่ดูเลย
เฮ้ยเฮ้ยหนาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปาโลสวัสดีค่ะ มีคนล้มเหรอเลยถ้าพร้อมแล้วเสียงกาของพี่นันในหมวดเพลงลูกทุ่งเริ่มเลยค่ะ
กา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 
เฮ้ย
กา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 
ชัดมากเขาร้องตรงคีย์หมดเลย
กากากา
จริง
กากากา
ปี
ห้า
เต็งเต็ง
สี่ตอบค่ะ
ขอจองในใจ
ขอจองในใจ
ตอบพี่
ยังได้อยู่
ทำไมผิดอ่ะ
ยังได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
รอรอรอ
ขอเป็นคนถัดไปครับ
มันเกือบถูกแต่แบบเขา
ยัง
ผิดค่ะอ่ะยังได้อยู่ยังได้อยู่อ่ะห้าสี่สามมันแค่ชื่อเพลงอ่ะสอง
คนถัดไป
ถ้ามันง่ายขนาดนั้นนะ
เอาเอาเลย
นี่ก็ตอบ
ยังไม่ถูกห้าสี่สาม
เรากูตอบไปแล้ว
สอง
เป็นคนถัดไป
ไม่ได้นะ
พี่ตอบไปแล้ว
อ้าวพอแล้วพวกมึงอ่ะพอแล้วเหมือนรายการนี้เป็นรายการสอนภาษาไทยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเพิ่มคำเดี๋ยวตัดคำเดี๋ยวเปลี่ยนคำเล่นสนุกกันเองเลยทีนี้เฉลยเลยดีกว่าชื่อเพลงว่ารอเป็นคนถัดไปเออ
ก็อยากจะขอเป็นคนถัดไป
ไปจะได้เสียงอะไรสุ่มมาสุ่มมาเลยสุ่มมาไอ้อ้ำมันได้หมดอยู่แล้วใช่ไหมไม่แน่ใจหมาโอ้เสียงหมาอีกแล้วเพลงนี้อาจจะเป็นหนึ่งเพลงที่อยากบอกกับอ้ำก็ได้ค่ะอ่ะทีมงานของเพลงค่ะและเสียงหมาในหมวดเพลงลูกทุ่งของอ้ำเริ่มเลยค่ะ
หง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 
ปาเมียมาเลย
เป็นคำตอบที่
ยังไม่ตอบเลยไม่ตอบเลย
แต่ว่า
ป่าเมียมาเลย
เป็นคำตอบที่
ถูกครับ
ก็นี่แหละที่บอกว่าอาจจะเป็นหนึ่งในเพลงที่อยากบอกกับอ้ำเลย
ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใจบ้องใจบ้อง
สนุกมากบอกเลยว่าม่วนจอยสุดๆแขกรับเชิญสนุกไหม
สนุกมากครับวันนี้สนุกมากครับ
เออปกติแบบคุณรักกันไหมในวง
และจริงๆก็อย่างที่บอกครับคือเราก็มีน้องๆแบบน้องๆอ้ำน้องแบบเป็น backup อะไรเงี้ยเออประมาณนี้นะครับแต่จริงๆอย่างที่บอกจริงๆก็เรามีสองคนมันก็แบบรักกันอยู่แล้วแล้วก็แบบมีน้องๆเข้ามาด้วยก็แบบเออยิ่งรักกันมากขึ้นกว่าเดิมแต่เนี้ยมึงรักกูไปแล้ว มีแน่นมาด้วยหยอกเลย
มีชัดด้วยมีชัดด้วยเพราะนั้นเหมือนที่เราบอกไปว่าการแข่งขัน
ครับผม
มันก็ต้องมีแพ้มีชนะ
อ่า
ประกาศเลยดีกว่า
ครับผม
เพราะว่าทีเนี้ยยังไม่มีใครรู้ว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่
จริงครับผม
คนชนะได้แก่คิงนา ห้าคะแนนนะคะเดี๋ยวมีรางวัลให้เอามา นี่เป็นอบต
เอ
นะคะคะแนนรองต่อมานะคะพี่เซฟพี่นันพี่อ้ำได้คะแนนเท่ากันเลย ส่วนคนที่เราไม่ได้เอ่ยชื่อไปนะคะก็คือผู้แพ้วันนี้นิ่งสองคะแนน
เขาออก step เยอะสุดด้วยนะ
ไม่แล้วคือมันมากี่พีอะเพตลอดอยากให้พี่เซฟและพี่นันเนี่ยนะเด็กเปอร์เซ็นต์ฝากผลงานกับแฟนคลับของเราสักนิดนึง
อ่ะโอเคครับเราก็มี official เขาทั้งหมดเนาะทุกๆทุกๆโซเชียลเลยครับจะเป็น Instagram Facebook YouTube อย่างที่บอกครับ เด็กเปอร์เซ็นต์แบนเข้าไปก็จะเจอ
ก็ฝากผลงานด้วยนะครับเพลงแค่เพื่อนไม่เลื่อนขั้นนะครับก็ตอนนี้มีทาง YouTube แล้วก็อีก
สักพักหนึ่ง
สักพักหนึ่งจะมีในสตรีมมิ่งนะครับทุกแพลตฟอร์มนะครับก็สามารถไปกดฟังแล้วก็ติดตามได้
นะวันนี้ต้องขอบคุณพี่เซฟพี่นันท์เด็กเปอร์เซ็นต์มากๆเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะรายการ Sing za บ้าสัตว์ของเราก็หมดเวลาลงแล้ว อี พี นี้คือสนุกจนไม่อยากจากลาจากแขกรับเชิญเลยนะ สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง ReddotBU พวกเราด้วยนะคะพบกันใหม่ทุกวันพุธเวลาสองทุ่มตรงและอย่าลืมมาเจอกับรายการ Sing za บ้าสัตว์ มีแพ้ก็ต้องมีชนะเหมือนที่เราบอกกันไป และบทลงโทษในสัปดาห์นี้คือสกังปอยเกม อี พีนี้อาจจะเซอร์ไพรส์เลยเอาลาเวนเดอร์มาใส่
อ่า
พี่เซฟไม่เคยมา
เฮ้ยเฮ้ย ยังอยู่ปะเนี่ย
พี่นันไม่รู้ พี่นันไม่รู้
กูเองนี่กู ไปนี่ก็ไม่รู้ไป ไป คนนี้ตัวดีเลย
เข้าไป
คนนี้ตัวดีเลย